ในวิดีโอนี้นะครับผมจะแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับเครื่องมือสำคัญตัวหนึ่งนะครับของหลักสูตร DIY Portfolio ออนไลน์นี้นะครับก็คือ ไฟล์ Excel ที่มีชื่อว่า Fund Database นะครับซึ่งจะเป็นเครื่องมือที่เราใช้ในการสกรีนคัดกรองกองทุนรวมต่างๆนะครับแล้วก็เปรียบเทียบผลตอบแทนในเบื้องต้นก่อนที่จะเอาไปใช้ศึกษาข้อมูลในเชิงลึกต่อไปนะครับซึ่ง ก็ต้อง ขอให้เครดิตกับทางทีม Avenger Planner ไว้นะครับซึ่งเรามีทีมงานของ Avenger Planner เนี่ย เป็นคนช่วยเตรียมข้อมูลตรงนี้นะครับแล้วก็ผมก็ข้อมูลมา เหมือนประมวลอีกทีนึงนะครับเพื่อนำมาเซฟเป็นไฟล์แล้วก็อัปเดตให้กับทุกท่านใน private group เนี้ยได้ใช้กันนะครับก็มีความตั้งใจว่าจะอัปเดตให้ทุกเดือน นะครับแต่ถ้าว่าขาดหายไปยังไงก็เตือนกันได้นะครับเรียกกันได้เพราะว่าเราทำด้วยแมนนวลนะบางทีอาจจะมีตกหล่นบ้าง นะครับ โครงสร้างที่สำคัญเนี่ยโดยเฉพาะส่วนที่ทาง Avenger Planner มีส่วนช่วยเหลือผมมากเนี่ยนะครับก็คือคอลัมน์ที่ชื่อว่า AVP Category นี้นะครับ ผมได้มีเกริ่นให้ทราบใน วิดีโอบทเรียนในบางบทเรียนแล้วว่า กองทุนรวมในไทยเนี่ยจริงๆไม่ใช่แค่ในไทยนะครับในต่างประเทศด้วย การจะแบ่งประเภทของกองเพื่อที่จะเอามาเปรียบเทียบกันได้แบบ Apple to Apple เนี่ยบางทีมันทำได้ค่อนข้างยากเพราะว่า กองเนี่ยยื่นจดทะเบียนนะครับเป็นกองประเภทหนึ่งแต่เวลาลงทุนเนี่ยอาจจะลงทุนแตกต่างจากประเภทที่จดทะเบียนไว้ นะครับ ก็มีความพยายามของหลายๆเจ้านะครับหลายๆคนในการที่จะแยกประเภทตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราไป ดูในเว็บไซต์ Morningstar อย่างเงี้ย Morningstar ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ให้ข้อมูลเรื่องกองทุนรวมที่ดีอีกเว็บหนึ่งนะครับก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า Morningstar Category นะครับคือเป็นกลุ่มที่ Morningstar เขาตั้งเองนะครับถ้าเราไปดูในเว็บไซต์ของ สมาคมบริษัทจัดการลงทุนก็จะมีกลุ่มที่ชื่อว่า AIMC Category นะครับอย่างอันนี้ก็เป็น AVP Avenger Planner Category นะครับคือทำไมแต่ละคนจะต้องมีการแบ่งกันเองนะครับเพราะว่า เวลาแบ่งแล้วเนี่ยด้วยความที่วัตถุประสงค์การใช้งานมันอาจจะไม่เหมือนกัน นะครับบางเจ้าก็แบ่งหยาบนะครับมีกองหลายประเภทไปปนกันอยู่นะครับบางเจ้าก็แบ่งละเอียดแต่ว่าละเอียดจริงแต่ว่า มันดันไม่มีกลุ่มที่เราอยากดู งงไหมครับมันผสมกันหยาบกับละเอียดไปผสมกันไอ้ที่ละเอียดก็ละเอียดจังนะครับไอ้ที่หยาบก็ไปปนกับอย่างอื่นอะไรเงี้ยครับดังนั้นปัจจุบันนี้ผมเองใช้ AVP Category นะครับ ก็จะขอนำ AVP Category เนี่ยมาให้ทุกท่านในหลักสูตร DIY ใช้ด้วย นะครับแต่ว่าอย่าไปยึดติดกับมันมากนะครับเนื่องจากว่า มันก็เป็นการมองด้วยสายตาของคนของทีมนะครับ ยังไม่ได้ใช้แบบ Machine Learning อะไรขนาดนั้น แปลว่าความผิดพลาดก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้น แล้วก็เช่นกันพอกองทุนลงทุนไปสักระยะเนี่ยมีสไตล์การลงทุนที่เปลี่ยนไป บางทีcategory เดิมที่เราทำไว้เนี่ยมันก็อาจจะไม่ตรงแล้ว นะครับ ดังนั้น feel free นะครับ feel free to edit หมายความว่าถ้าคิดว่ามันไม่ตรงเนี่ยก็คือสามารถพิมพ์แก้ได้ตรงๆเลยนะครับ ว่าอยากจะให้มันอยู่กลุ่มไหนเพื่อประโยชน์ในการ filter หรือ screening นะครับ อันนี้คือคอลัมน์ที่สำคัญคอลัมน์แรกนะครับ AVP category คอลัมน์ที่2เนี่ยจะเป็นคอลัมน์เรื่องของสไตล์การบริหารนะครับ ก็จะมี active fund กับ passive fund นะครับเวลาดูว่า active ไหมเนี่ยเราจะ look through look through หมายถึงว่ามองเข้าไปถึง master fund ด้วยนะครับ แปลว่าถ้ากองไหนในไทยเนี่ย feed ไปลงกองต่างประเทศ แล้วกองต่างประเทศเนี่ยมันเป็น active fund เราก็จะใส่ตรงนี้ว่า active นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลงกองต่างประเทศ แล้วกองต่างประเทศมันเป็น passive เราก็จะใส่ตรงนี้ว่า passive นะครับ คือจะเน้นไปที่ การลงทุนขั้นสุดท้ายอะว่ามันบริหารสไตล์ไหน นะครับ ส่วนตรง Fund Type เนี่ยก็จะมีให้เลือกหลากหลายครับ ว่าเป็นกอง General LTF กองที่จดขึ้นมาเพื่อให้ Provident Fund ลงทุน กอง RMF SSF SSFX นะครับ กองที่จดขึ้นมาเป็นคลาสพิเศษเพื่อให้ Unit Link ลงทุนก็คือจะมีการแบ่งไว้ให้ นะครับ Dividend อันนี้ก็จะมีแบ่งว่าจ่ายหรือไม่จ่ายนะครับ Fund Code คือชื่อกองทุนนะครับ ก็จะมีทำไว้ให้ Master Fund กองนั้น feed ไปลงทุนใน Master Fund หรือกองหลักกองไหนนะครับ ก็จะมีทำสรุปไว้ให้ บางกองถ้าไม่มีนะครับ ก็แปลว่าเขาลงทุนเองนะครับเห็นไหมถ้าเลื่อนลงไปดูเนี่ย บางกองก็ไม่มี Master Fund แปลว่าอาจจะลงทุนเองนะครับ หรือบางครั้งเนี่ยข้อผิดพลาดก็จะมีตรงที่ว่า Master Fund ของบางกองเนี่ยมันมีเปลี่ยน นะครับ Database นี้มันอาจจะไม่อัปเดตนะครับ เราก็จะพยายามอัปเดตให้มันเป็นปัจจุบันให้ได้ แต่ถ้ามันไม่อัปเดตยังไงก็เช่นเดิมครับ feel free to edit นะครับ edit ได้เลย หรือว่าจะส่งมาแจ้งทาง หลังไมค์ในกลุ่มก็ได้ หรือว่าจะโพสต์ในกลุ่มเลย เพื่อ discuss กันว่าตรงนี้มันควรเป็นกองประเภทไหน Master Fund มันคืออะไรกันแน่อย่างเงี้ยครับก็ทำได้ นะครับอยากให้ไฟล์นี้อย่ามองว่ามันเป็นไฟล์ที่สำเร็จรูปแล้วแล้วเราจะใช้อย่างเดียว ก็คงต้องขอให้มีส่วนในการ ร่วมตรวจสอบแล้วก็ร่วมปรับปรุงมันด้วย นะครับ ส่วนคอลัมน์ G H I J K L M เนี่ยมันจะเป็นผลตอบแทน ย้อนหลัง 1 เดือน 3 เดือน 6 เดือน 1 ปี 3 ปี 5 ปี 10 ปี นะครับของวันที่ตามชื่อชีตนี้นะครับ อันนี้คือวันที่ 31 เดือน 12 2020 ก็คือของสิ้นปี 2020 มองย้อนไป 1 เดือน 3 เดือน 6 เดือน 1 ปี 3 ปี 5 ปี 10 ปีได้เท่าไหร่ นะครับ ถ้าเกิดว่าตรงไหนไม่มีผลตอบแทนเนี่ยจะใส่เป็นเครื่องหมายขีดเอาไว้นะครับ สังเกตจะไม่ใส่เป็นเครื่องหมายศูนย์นะครับ เพราะว่าถ้าใส่เป็นเลขศูนย์เนี่ยมันจะมีผลในการสกรีนกอง คือมันจะมองว่ากองนั้นได้ผลตอบแทน 0%ซึ่งจริงๆไม่ใช่ จริงๆ คือมันไม่มีผลตอบแทนต่างหากในช่วงนั้นก็ใส่เครื่องหมายขีดไว้ นะครับ flow ของไฟล์เนี่ยจะมีเท่านี้นะครับ ก็จะมีจำนวนบรรทัดที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้ น่าจะพอเข้าใจโครงสร้างไฟล์แล้วผมจะ พาใช้งานนะครับ เพื่อที่ทุกท่านจะใช้งานมันได้แบบ มีประสิทธิภาพหน่อย แต่ถ้าใครเก่ง Excel แล้ว จริงผมไม่ต้องสอนแล้วท่านก็ไป sort ไป rank อะไรได้ นะครับเวลาเราใช้ไฟล์นี้เราจะใช้ งานส่วนของฟิลเตอร์หรือว่าการคัดกรองค่อนข้างมากนะฟิลเตอร์คือหัวลูกศรด้านบนนะครับ หัวลูกศรด้านบน นะครับ ฟิลเตอร์มันสามารถทำได้ทั้ง sort ทั้ง rank ทั้งซ่อน ทั้งแสดงอะไรเงี้ยนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ เคสที่เราจะใช้บ่อยก็คือเราจะสกรีนกองนะครับ ตัวอย่างเช่นผมจะสกรีนเฉพาะ category ที่ชื่อว่า หุ้น tech แล้วกัน จะสแกนแค่นี้นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ มันก็จะมีประเภทของ AVP category ทำไว้เยอะนะครับ ก็เราก็เอาออกก่อนก็ได้ select all เอาออกก่อนนะครับ แล้วเลื่อนหาคำว่า EQ Global Tech นะครับ หรือจะอย่างนี้ก็ได้นะครับ ไม่เลื่อนหาพิมพ์ search เอาเลย พิมพ์คำว่า tech มันก็จะขึ้นมา 2 อันนะครับ ขึ้นมา 2 อัน เราบอกว่าเราจะเอาอันเดียวเราก็เอาอันเดียว นะครับ ก็กดโอเค อย่างเงี้ยมันก็จะสกรีนมาเฉพาะ global tech นะครับ เราว่าเราต้องการ global tech แล้วขอเอาสไตล์เฉพาะ passive ก็จะได้ passive อย่างนี้นะครับ เราว่าไม่เราเอา active เราก็ติ๊ก passive ออกนะครับ fund type เราบอกว่าเราอยากรู้แค่กอง RMF นะครับ เราก็กด RMF มันก็จะโชว์มา มันก็จะมีเท่านี้ครับ แล้วก็มันก็จะโชว์ว่า Fund Code คืออะไร Master Fund คืออะไรนะครับ ผลตอบแทนเป็นยังไง เราอยาก sort ตาม 1 ปี เราไปกดที่ 1 ปี sort นะครับ ก็จะได้อย่างเงี้ย6 9 54 38 อย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับอันนี้คือการใช้คำสั่งฟิลเตอร์ เพื่อใช้งานไฟล์นี้นะครับก็อยากให้ได้เรียนรู้ไว้ ใครที่เป็นอยู่แล้วก็ง่ายๆอยู่แล้วเนาะสำหรับทุกท่าน แต่ถ้าใครยังไม่เคยก็ลองฝึกใช้ดูนะครับ ทีนี้ผมจะให้ดู advanced case บ้างว่า เอ๊ะ เกิดเราอยากจะฟิลเตอร์แต่เราอยากจะแค่เพิ่มกองเข้ามา โดยที่ไม่เคลียร์ของเก่า ไม่เคลียร์ของเก่า นะครับ ของเก่า 4 อันเนี่ยอยากให้มันมีไว้เหมือนเดิมอ่ะ เราอยากเพิ่มเข้ามานะครับ เราทำยังไง สมมติว่าผมบอกว่า เอ้ย ผมอยากจะเพิ่ม นี่ดีกว่า Fund Type เนี่ย ผมอยากจะเพิ่ม SSF เข้ามาด้วยนะครับ ผมก็ติ๊ก SSF มันก็เพิ่มเข้ามาเลยนะครับ อันนี้คืออย่างง่ายกรณีที่มัน ไม่ทับกันอยู่แล้ว มันก็จะเพิ่มเข้ามาได้เลย นะครับแต่ถ้าผมบอกว่า ไม่ผมอยากจะ ตัดทิ้งบางกอง add เพิ่มบางกองอย่างนี้แล้วกันครับอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตผมขออนุญาต ตัดทิ้งก่อนแล้วกันนะตัดทิ้งก่อนเพื่อให้ทุกท่านพอเห็นตัวอย่างอันนี้ผมตัดทิ้งนะ แล้วผมว่าผมอยากจะเพิ่มมาบางกอง ผมก็ติ๊กเพิ่มมา ถ้าเป็นอย่างนี้มันยังไม่ยากนะ เอากรณีไหนดี ขออนุญาตสดนิดนึงนะครับพยายามจะหา use case หรือว่าเคสที่ท่านจะได้ใช้กันเนาะ เอางี้แล้วกันเอางี้นะครับ สมมติว่า ท่าน ผมเวลาจะเคลียร์ฟิลเตอร์ออกทั้งหมดนะครับเคลียร์ฟิลเตอร์ออกทั้งหมดคือเคลียร์จากการที่สกรีนเอาไว้เนี่ยให้คลิกตรงเนี้ยแล้วก็คลิกเคลียร์ฟิลเตอร์ คลิกเคลียร์ฟิลเตอร์นะครับคลิกเคลียร์ฟิลเตอร์ แล้วกันอ่ะผมจะทำเคสการแบบ add กองมาเปรียบเทียบกันแล้วอยากจะเปรียบเทียบเฉพาะบางกองให้ดูนะครับตัวอย่างเช่นผมต้องการเปรียบเทียบกองทุนหุ้นไทยที่เป็น กองที่กำลังดังอยู่สมัยนี้นะครับตัวอย่างเช่นผมต้องการเทียบกองที่ชื่อว่า TSF-A เงี้ยผมก็คีย์ลงไป ก็จะได้ TSF-A มา อ่ะทีนี้ผมอยากเทียบกับกองที่ชื่อว่า ASP SME นะครับ ASP SME ถ้าผมไปพิมพ์ตรงเนี้ยว่า ASP SME เลย มันก็จะมีมาให้ผมก็เลือกเฉพาะตัวที่สนใจใช่ไหมครับเลือกเสร็จแล้วผมโอเคเนี่ย TSF มันจะหายไป มันจะโชว์แต่ ASP SME พอผมกดตรงนี้มาแล้วผมพิมพ์ TSF-A ผมเลือก ASP SME มันก็หายไปอย่างเงี้ยครับคือมันเหมือนกับว่ามันโชว์ได้ทีละอัน ถ้าเราต้องการให้มันฟิลเตอร์มาแล้วโชว์ได้เป็นแบบฟิลเตอร์แล้วนำมาโชว์เพิ่มจากของเดิมให้เราทำอย่างนี้นะครับกดตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ ASP SME ใช่ไหม ก็เลือกสิ่งที่เราสนใจ แต่ว่าเลือกแล้วให้ติ๊กตรงนี้ครับ add current selection to filter นะครับกดตรงนี้กดตรงนี้ด้วย นี่มันก็จะโผล่มา2บรรทัดถ้าเราบอกว่าเราต้องการกองอื่นเข้ามาอีกเช่นเราต้องการกอง กองอะไรดี เราอยากเอากอง SET 50 SCB SET 50มาใส่ด้วย นะครับ เราก็ add current selection to filter มันก็จะใส่ได้ นะครับแล้วเราก็สามารถ sort rank เฉพาะ3กองนี้ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอันนี้คือตัวอย่างการ ทำ screening ในแบบที่ advanced ขึ้นนะเป็น use case อีกแบบหนึ่งที่อาจจะต้องได้ใช้กัน นะครับ ถ้าไม่ใช้ แล้วก็ clear filter from fund code ออก นะครับ ก็น่าจะลองไปฝึกใช้กันได้นะครับ หลักๆเนี่ยผมคิดว่ามันมีข้อมูลมากเพียงพอที่จะให้เรา screening แล้วก็ค้นหาข้อมูลกองทุนได้ง่ายๆเป็น database เร็วๆที่เร็วกว่าเราไปเปิดเว็บต่างๆนะครับแล้วก็เราสามารถ define category ได้เองว่า สินทรัพย์ไหนเป็น category ไหนสามารถกดดูได้ว่า ใน universe ของกองทุนเนี่ย มันมี category อะไรบ้างนะครับจริงๆถ้าใครเก่ง Excel กว่านี้สามารถไปทำเหมือนเช่น insert pivot table นะครับ เพื่อดูซิว่า ในบรรดา category เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับถ้าแบ่งเป็น Fund Type แล้วเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วแต่ละกองเนี่ย แต่ละประเภทมีกี่กองอะไรเงี้ยครับ อันนี้คือเป็นตัวอย่างขั้นสูงนะ เอาเป็นว่าใครที่ใช้ Excel ในฟังก์ชันที่สูงขึ้นกว่านี้เป็น ก็จะยังใช้ประโยชน์จากไฟล์นี้ครับ ได้มากกว่าที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้ เนาะมันก็จะเอามาประมวลอะไรได้หลายอย่างครับ เช่นเอามาวิเคราะห์ได้ด้วยว่าตัวอย่างเช่น เดี๋ยวผม เปิดอันนี้ขึ้นมา ผมเคลียร์ทิ้งก่อนเคลียร์ทิ้งก่อน ผมบอกว่าผมต้องการแค่นี้แล้วก็ผมต้องการแค่เปรียบเทียบ หุ้นไทย นะครับ หุ้นไทยแบบเป็นไทย general แล้วกันไทย general แล้วผมเอา return มา เอา return 1 ปีมานะครับ อันนี้มันจะโชว์ 1 ปีแบบนับว่ามีกี่ค่านะผมว่าผมอยากจะโชว์เป็นค่าเฉลี่ย มันก็จะบอกได้ครับว่า return 1 ปีของกองหุ้นในเนี่ยเฉลี่ยเท่าไหร่ ผมดึง 1 ปีมาอีกอันนึง นะครับ รอบนี้ผมเปลี่ยนจากเขา value field setting ผมเปลี่ยนเป็น max ค่าสูงสุดของ 1 ปีเนี่ยเป็น 18 นะ ผมดึง 1 ปีมาอีกครั้งนึง ลองใส่ตรงนี้เปลี่ยนจากเขาเปลี่ยนเป็นค่า min นี่ไหม min อย่างเงี้ยผมก็จะได้ว่า เนี่ยนะ กองหุ้นไทย general นะ 1 ปีแย่สุดลบ21ค่าเฉลี่ย 7 นะครับลบ7ค่ามากสุด 18 อย่างเงี้ยผมเอากลุ่มอื่นมาก็ได้นะ ตัวอย่างเช่นผมอยากรู้ว่า ผมอยากรู้ว่ากองผสมนะครับ อันนี้กองผสมนะผสมหุ้น 15 หุ้น 30 หุ้น 45 หุ้น 60 70 อย่างเงี้ย มันมี range ของผลตอบแทนยังไงอย่างเงี้ย ผมก็ยังสามารถเอามาประมวลได้ด้วยครับว่า อ๋อ อย่างกองนี้ min เท่านี้ max เท่านี้เฉลี่ยเท่านี้อะไรเงี้ยครับ แต่พวกนี้ที่พาทำให้ดูตอนหลังเนี่ย อันนี้เป็นฟังก์ชันขั้นสูงแล้วนะ ไม่ได้มีเจตนาที่จะมาสอน pivot table นะครับ แต่แค่จะบอกว่าข้อมูลในตารางนี้มันเอาไปประมวลทำได้หลายอย่างเหมือนกัน ถ้าเรามีทักษะในด้านของการทำข้อมูล นะครับ แต่ถ้าเราไม่มีจริงๆเราใช้แค่เนี่ยฟังก์ชัน filter sort rank ต่างๆนะครับ ก็น่าจะเพียงพอแล้ว ก็เลยขออธิบายเครื่องมือตัวนี้ไว้นะครับ หวังว่าทุกท่านจะใช้ประโยชน์จากมันได้นะครับ ขอบคุณครับ